มืออาชีพจะมาประจำการอยู่ที่นี่นะฮะอเวนเจอร์ทั้งหลาย
ว่า ให้มันถอยให้มันถอยเข้ามานู่นเลย
เต็มเปี้ย นึกภาพที่เป็นป่าหญ้าไม่ออกหายไปแล้วภาพนั้นหายไปจากความทรงจำพี่น้องแล้ว ตอนนี้นะฮะเป็นฟาร์มรูปแบบมาตรฐานแล้วครับ คณะเสียโป้งมายังมาประมาณเที่ยงหรือบ่าย
ไก่
ใช่ลูกพี่ถ้าเสร็จนะลูกพี่จะมีฝูงไก่สวยๆให้พี่น้องได้ดูแหละ
ทีนี้เก็บไข่ให้ได้ละ
ใช่ครับ
ทีนี้มันจะไม่กินขนกันละพอล็อกเล็กนะมันกินขน
มาหน้าฟาร์ม
อย่างล็อกเนี้ยปล่อยตัวผู้ห้าสิบตัวเมียร้อยหนึ่ง
ครับผม
สมมติลูกแดงเล็กห้าสิบตัวลูกสาวทันใจร้อยหนึ่ง
ครับ ครับผม ตอนนี้ก็เหมาะแล้วที่นี่ นะ ลูกพี่สวัสดีครับเสกวัยรุ่นขี้เมาสวัสดีครับเสกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอก นี่นี่นะที่นี่เดี๋ยวจะทำมาสุดนี่
ใช่ฮะ
มาฝั่ง
ผสมฟาร์มวัวชนเลยครับอ๋อไก่นี่แหละครับพี่นายเป็น สัตว์เศรษฐกิจที่ต้องบอกว่ามูลค่าไม่เคยลดลงเลยนะฮะใช้คำว่าไม่เคยลดมีแต่เพิ่มถ้ามันเก่งนะฮะ
เสาไม่พอเหรอ
มันมันล็อก
ฟาร์มปลาเปิดยังครับฟาร์มปลากำลังเพาะพัฒนาครับพี่หน่องอยู่ครับนะฮะ
เสายาวไงมันไม่ค่อยมี มันขาดอีกสิบเอ็ดต้นไง
แต่เดี๋ยวตรงนี้ต้องเว้นไว้วิ่งรอบฟาร์มนะ
ถนนตรงนี้ใช่ไหมลูกพี่แล้วก็วิ่งไปอย่างนี้ สวัสดีครับท่านสพี่ดงสวัสดีน้องแสบชลบุรีพม่าเรามังกรสุดยอด
นี่เหล็กกองนี้ทั้งหมดเลย
ฮะ
ฟาร์มวัวชนก็ราคาดีนะฮะดูแลเราไม่มีความรู้เรื่องนี้ครับ เอาถนัดเป็นอย่างๆดีป่ะ
นี่ถือว่าทำใหญ่ไหม
พี่บอกว่าตรงนี้อ่ะครบที่สุดเลยครับนะที่อื่นว่าใหญ่แล้วฮะแต่นี้มันมีครบหมดเลยอ่ะพี่เทพนะ
นี่ลงเรือน
มีล็อกผสมล็อกชำล็อกปล่อยล็อกอนุบาลโอ้โหรวมเลยที่เดียวเลย นะฮะ ต้องศึกษานะ
นี่ ปล่อยแม่
ของทุกอย่างมันต้องศึกษาทั้งหมดนะฮะ
พ่อลูก ลูกหลักๆนี่ไปพันตัวเลยนะ
ใช่
ไม่พอหรอกพันตัว
เอาชุดหลักๆครับชุดแบบ
ไม่พอใช่ครับไม่น่าพอ
เดี๋ยวจะต้องทำโรงแบบนี้อีกยี่สิบโรงพี่เทพ
ชุดหลักๆเลยแบบเรามาปล่อยชุด
ดวง
ใช่ครับ ที่แรกอ่ะผมนึกว่าลูกพี่จะทำแบบป่าไผ่อ่ะไอ้ที่มีที่นอนแบบไอ้นั่นอ่ะ
เมื่อ
แต่นี่ลูกพี่สร้างแบบมาตรฐานเลยอ่ะใช่โรงเรือนเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ลงเรือนเลย กลางคืนก็นอนในนี้เลย
มาตรฐานเลย
มันคือไล่ขึ้นมานอนในนี้เลยไง
ปิดประตู
ใช่ครับ
ปิดประตูปิดอะไร
อย่างนั้นอะ
โรงเรือนเลย
อย่างนั้นอะเอาไว้ปล่อยไก่แบบฝูง
ครับ One Stop Service ในที่เดียวเลยครับใช่นะฮะที่นี่กี่ไร่ที่นี่ยี่สิบเก้าไร่ครับสวัสดีลูกพี่พี่ดวงสวัสดีครับสทเอล
ล็อกหนึ่งที่ลูกพี่จะเอาประตูกี่กี่ช่อง
ช่องก็พอ
นะฮะสวัสดีครับพัฒนาไม่อยู่จริงๆฮะโกเซมฟาร์มนะใช่
ก็ช่องละล็อกช่องละอัน
อ๋อเปิดหมดทุกช่อง
อ่าแต่ว่ามันเราปิดได้ไงเราทำเอาไว้ก่อนไง
อ่ะ
ไก่ฝูง
นี่เข้าใจป่ะเข้าใจครับ ก็คือทำก็ทำทุกช่องไปแต่ว่าอะไรเปิดเราก็เปิดอะไรปิดเราก็ปิดไป
แล้วเราก็ล็อก ทำทุกช่อง
จะมีร่มไผ่กอไผ่นะให้ไก่ได้ผ่อนคลาย
ด้านหน้านี่ด้านหน้านี่เอาตั้งสองประตู
ได้ ลบ ร่มหน่อย
ด้านหน้านี่เราเอา
แต่ แต่ตอนนอนก็จะอยู่ใต้
ใช่
โรงเรือนเลยครับ
ได้จับ
นะฮะคืบหน้า
มันนอนมันจะได้เต็มเต็มพื้นที่นอนก็จะ
แนวทางโกเซมฟาร์มก็สวัสดีครับ นะฮะ ท็อปสวัสดีครับผม บอสชนชนกสวัสดีครับพี่ดวงตันสวัสดีครับบอสนะฮะ ใครอยากหาตัวเมียเพิ่มเติมอะไรจองเทาพยักไว้ก็ตอนนี้เริ่มนะฮะเสาะแสวงหาสืบหาแนวทางได้แล้วนะ
นี่ต้องเร่งล็อกผสมอีกแล้วนะ
ใช่
แม่ใส่เต็มหมดแล้วนะ
สิ่งนู้นเสร็จแล้วนะทำสาม
ป้าจอน
อ๋อฝั่งนู้นนะ
ของลูกพี่ไว้ไหมอะ
แบบอ๋อไม่รู้
ทำเอาพ่อไก่ไว้เดี๋ยวจะรีดน้ำเชื้อแล้วก็ฉีดละ
อืม สวัสดีครับ
ไข่ไปละสามร้อยด้วย
โอ้โห พี่สุดจัด
ทีนี้เราจะได้อันนี้ละ
บอยบุรีรัมย์สวัสดีพี่ดวงท่านสวัสดีครับบอยนะฮะกบเพชรบ้านใหม่สวัสดีครับ เร็วไหมอ่ะพี่น้องว่าเร็วไหมอ่ะ ที่ติดตามกันอยู่เห็นดูไลฟ์สดบ้างสองสามวันไลฟ์บ้างหรือนานๆไลฟ์ทีบ้างแต่ตอนเนี้ยมาเห็นจริงๆสภาพตอนนี้นะครับ perfect แล้วมองตอนเนี้ยหลายๆคนเริ่มมองออกแล้วว่าจริงๆผมก็ เห็นเป็นรูปเป็นร่างนึกภาพไม่ออกหรอกตอนแรกนะครับ
ตรงนี้น่าจะได้ประมาณพันพันสองพันสามล็อก ก็แถวเนี้ยนะ อ๋อตรงมันมาไม่สุด
เรายัก
มีถนนรอบฟาร์มวิ่งพี่อ้อมดูฟาร์มตรงนู้นล็อกผสมของใครตรงนู้นเป็นเฉพาะ
เอ็นก็เป็นร้อยร้อยห้า
ตรงนู้น
เจาะจงของ
ไม่ไม่พอไป
ฟาร์ม
ตรงนู้นเป็นแหล่งผลิตลูกกระเจี๊ยบ
ตรงนั้นแหล่งผลิตอนุบาลลูกเจี๊ยบนะฮะโรงใหญ่นะสองโรงใหญ่นะ
ก็
โรงหนึ่งประมาณ สี่พัน ตัวลูกพี่บอกนะฮะนี่สองโรงก็ แปดพัน ตัวเอาเถอะนะรองรับแล้วการรองรับให้ไก่โตเนี่ยอยู่ที่นี่แต่จะ
เดี๋ยวเลยเลยไปเนี้ยเดี๋ยวทำ
ครับผม
ทำล็อกคนนี้
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ทำล็อกคนนี้อีกสักยี่สิบล็อก
ใช่ครับ ผลิตเยอะนะฮะ
เอาไว้ปล่อยไง
เอาไว้ปล่อย
ปล่อยมันจะได้
ใช่ครับ
สบาย
สวัสดีลูกพี่สวัสดีพี่ดวงสวัสดีครับเทาพยัคฆ์ลูกสาวแดงเล็ก พายุแนวทางประมาณไหนพี่ดวงนะฮะ
เดี๋ยว
สวยลูกพี่
แล้วไผ่มันจะโตเมื่อไหร่
โอ้โหไหวครับนี่นี่มันเริ่มแตกแล้วนะครับเนี่ย
ปีเดียวน่าจะเป็นพุ่มเลยนะ ปีเดียวเป็นพุ่มแหละพี่เทพเหมาะแล้ว
เดี๋ยวพอมันเริ่มน่าจะแตก ยิ่งไอ้พวกนี้ถ้าน้ำดี
แล้วที่ชำไว้มีไหม
หนูเยอะครับ
เดี๋ยวไปปลูกนู่นด้วยแล้วชำใหม่ต้องชำใหม่แล้วมั้ง
ใช่ ติดตามนะโอเคสวัสดีพี่ดวงสวัสดีลูกพี่ด้วยครับคิวรัชนาสวัสดีครับชาโดอ๋อ
เข้าใจ
สิงห์มาวินชนะครับพี่ดวงโอเค
จะให้ไอ้หมวยไปทำ
ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะ
มันเหลือประมาณสัก
เป็นร้อยอ่ะ
ร้อยกว่ามั้ง
เพราะเขาทำไว้เกือบสามร้อยอะครับ
ใช่
ร้อยเดี๋ยวปลูกมันแป๊บเดียวแหละ
ทำไปพวกนี้ไหวครับประมาณไม่เกินครึ่งเดือนแตก แต่ต้องหนักถึงนะ
น้ำซึ่งเลี้ยงน้ำตลอด
แล้วนี่มันเดินรดน้ำมัวเนี่ย
เลี้ยงน้ำ วันซื้อผมเพิ่ง
ข้างในรถอยู่ครับ
ผมเพิ่งจะลดไป
ดีๆรถให้
ในเนี้ยข้างนอกอะ
อันนี้รถครับ
น้อยแน่ไอ้เหี้ย
รถครับ
คือผมก็หิ้วรถที่ผมปลูกใหม่ๆต้องรถให้มันชุ่มไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยต่อท่อมา
ตรงถึงไหนแล้วไม่รู้
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ้าวแห่แห่แห่ไว้ไหนเนี่ย
เนี่ยวันนี้ครับ
แห่ไว้นี่เลยอะ
วันนี้เลยครับ
แห่ตั้งไหนเนี่ยหน้าค่าย
น่าจะสี่แยกปานมานั่นแหละครับ
เดี๋ยวเราไปรอรับ
ใช่ครับ ความภาคภูมิใจของน้องๆนะฮะความสุขของน้องๆนะฮะ ครั้งหนึ่งนะฮะที่จะมียอดไก่ขวัญใจ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
ต้องใช้คำว่ายอดไก่ขวัญใจ
พอแล้ว
เอฟ ซี โกเซมฟาร์มแล้วกันนะฮะ ตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งตัวคือเจ้ารวมใจเนี่ยฮะ
พี่ทานทานอาหารเดี๋ยวให้จอนสั่งมาก็ได้
ให้สั่งมาเลย
ได้ได้
หันอุปกรณ์การเกษตรสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
เพราะมันมันไม่มีอยู่ร้อยหกสิบล็อกนะ
ลาย
นอกใหม่ก็อีกหกสิบก็ร้อยสองร้อยยี่สิบ
นี่เสาไม่พอเลยเหรอ
ไม่พอ
สั่งเสาขาดตลาดไปเลยด้วย
ตอนที่มีโป้งมาไลฟ์สดได้ได้ครับไลฟ์สดได้ครับนะฮะสวัสดีครับ ตัวประสานวิกเซนิกใช่ไหมสวัสดีครับเซนิก
คอกนี้ไม่ต้องเอาดินออกนะพี่เทพ
ไม่ต้องนี่ผมยกขึ้นมาหมดแล้วครับผมยกขึ้นมาเป็นชั้นชั้นชั้น เนี่ยมันยกขึ้นมาอีก
เทพได้ดินอย่างดีเลยนะเนี่ย
ก็ไปใส่นู่นนะผมนะคอกนู่นมั่ง
อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวเรา
ก็เอาหน้าดินเนี่ยไปใส่ในคอกอะเจี๊ยบ
ผมว่าไปใส่ในคอกนู่นแล้วก็
ผมก็ว่าใจกบรุ่มที่ลูกพี่บอกนะ
เออให้ไปกลบหลุมให้หมด
จังหวัดไหนครับพี่จังหวัดประจวบครับอำเภอปราณบุรีครับ
แล้วก็ไอ้หน้าคอกที่ว่ามัน
วันนี้แห่อะไรเจ้ารวมใจครับกลับมาโกเซมฟาร์มเทายักษ์ฝาก
มันสูงเกินนะ ต้องเอาดินไป
ทำให้
ทันไหมพี่ดวงนะฮะ
ให้ลูกไก่มันขึ้นนะ
ครับ
เขาไปจองในกลุ่มกันเขาปิดจองไปแล้วมั้งในกลุ่มเทาพยัคฆ์ครับ
อะไร อ๋อปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ
อะไร
นะ
ล็อกกันนะ
ครับ
ล็อกปิดแล้วครับ
ล็อกปิดแล้วครับล็อกปิดแล้ว
ไม่ไหวไม่มีล็อกใส่
สวัสดีครับท่านสอพี่ดวงสวัสดีครับนะฮะ ในกลุ่มนี่โห
ตอนนี้กำลังเปิดจองตัวเมีย ผ่อนได้ตัวละหมื่นห้าพันหก เทาพยัคฆ์
ครับผม
มาเฟีย
ครับ
เทาพยัคฆ์ดาราเอกแล้วก็เทาพยัคฆ์กองปืนใหญ่
โอ้ เอาละสามสายนะฮะ
แต่ว่า พอถึงเวลา มีตัวไหนก็จะให้เลือกตัวนั้นนะ
ครับผม
บางทีที่จองไว้อะ
ครับผม
ตัวเมียอาจจะไม่มีอะเข้าใจปะ
ครับผม
แต่ว่าทำแค่สามสายนี้
ครับผม
ไม่มีสายอื่น
เห็นติ๊กเอ่อเพชรบ้านสวนละเลียครับจองไอ้จอห์นวิกคู่เกิดยอดทันใจของซอไว้จะมารับแล้วก็จะมาขอลูกพี่
พูดแล้วแหละ
น่าจะคู่ห้าหมื่นครับ
หืม
ลูกพี่เปิดจองตัวนั้น
จนมีคู่เกิดยอดทันใจอะ
ครับ
ห้าหมื่นเหรอ
ใช่
มีกี่ตัว
มีห้าตัว ของซอ แล้วก็ จะมาเอากองปืนใหญ่ด้วยครับไม่เอาชิปไม่เอาอะไรทั้งนั้นเอากลับบ้านไปพัฒนา
ไม่ฝากด้วยฮะ
<laughs> นี่ก็ไม่ฝากครับ
นี่
สวัสดีครับไก่ชนถามท่านให้หน่อยแบบผ่อนนะฮะ จ่าย ต้อนรับอะไรนี่เอาง่ายพิมพ์ใหม่ครับผมอ่านตีความหมายไม่ออกครับพี่
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
นะฮะ
เสร็จแล้วเราทั้งเหล็กไล่ขึ้น
นี่เดี๋ยวรอเล็ก
สิบห้าไร่